Facebook Live อยู่ครับ
อ๋อครับผม
กำลังสด Facebook Live ที่น่านกับท่านผู้ว่า เดี๋ยวก็จะมีคนเข้ามาทักทายตอนเช้านี่ก็แปลว่าเริ่มมาแล้วนะครับ
ครับครับ
เดี๋ยวรอให้มีคนมาเดี๋ยวรอให้มีคนมา
ยินดีครับ
เราจะได้สนทนากัน
ครับผม
นี่ครับเริ่มมีคนมาแล้วครับ
อืม
เขาจะแสดงว่าตัวเลขเห็นไหมครับขึ้นเลยว่าใครมาดูเราสดๆขนาดนี้นะครับ
ก็ ฝ่ายละหกนะครับ
แต่ทักทายด้วยนะครับใครที่เข้ามาทักทายท่านผู้ว่าน่านครับท่านผู้ว่ามาอยู่นานเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ ผมมาได้6 เดือนแล้วครับ
6 เดือนแล้วนะครับจากจังหวัดไหนครับ
ครับครับ ผมมาจากฉะเชิงเทราครับ
ฉะเชิงเทราท่านผู้ว่าแนะนำตัวหน่อยครับชื่อเสียงเรียง
ผมไพศาลวิมลรัตน์ครับผู้ว่าราชการจังหวัดน่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่จะมาน่านครับ
ครับ ครับ ครับผู้ว่าไพศาลเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนได้ดูวัดอันสวยงามท่านผู้ว่าจะได้เล่าให้ฟังได้
ครับ
นะครับ
นี่เป็น
นี่เราอยู่ที่ไหนครับตอนนี้
เขาเรียกว่าลาน ข่วงเมืองน่านนะครับ
ข่วงเมืองน่านนะครับคำว่าข่วงแปลว่า
ข่วงครับข่วงเนี่ย แปลว่าลานครับภาษาทางเหนือข่วงนะครับแต่
ลานนะฮะข่วงน่าน
ภาคกลางแปลว่าลาน ครับครับ
ครับ
ข้างหลังเป็นวัดภูมินทร์ครับ
สวยงามมากครับวัดภูมินทร์ครับฮะ
ครับ ครับ ในอดีตถ้าใครจะเคยเห็นว่าเป็นอยู่ในแบงค์ธนบัตรใบละบาทสมัยโบราณนะครับสมัยเก่า
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวผมจะให้ดู
นะฮะ
ชัดๆนะครับนี่ครับท่านผู้ว่าเล่าเรื่องได้นะครับว่าวัดภูมินทร์นี่มีประวัติมีความน่าตื่นเต้นยังไงครับ
โอ้เป็นวัดที่เขาบอกว่าไม่มีโอกาสปิดทองหลังพระครับ
<laughs> เพราะอะไรครับ
เพราะว่าเป็นจตุรมุขครับ
ครับ
พระหันหลังชนกันสี่ด้านเลยครับเพราะฉะนั้นไม่มีด้านหลังให้ติดปิดทองหลังพระครับ
อ๋อ โอ้ครับนี่เห็นไหมนี่ก็ทักทายมาจากสงขลาบอกว่าอากาศดีครับที่สงขลา
นะครับ ครับ
สวัสดีจากซีแอตเทิล
อ๋อครับผม ข้างในจะมีภาพจิตรกรรมบรรลือโลกนะครับ ปู่ม่านย่าม่านกระซิบรักน่านครับ
อ๋อ ถูกต้องเลยครับสวัสดีจากนครศรีธรรมราช สวัสดีครับอากาศสดใสนะครับนี่จากซิดนีย์เลยท่านผู้ว่า
อ๋อครับผม
นี่
ยินดีครับยินดีครับ
คนที่ติดตามมาตั้งแต่เช้าทักทายข้าม จากพิจิตรนี่ครับ
อ๋อ
โอเคเช้าวันนี้เรามาทำกิจกรรมอะไรที่นี่เลยครับ
เรามีการปั่นรักป่าน่านปั่นบุญครั้งที่2 นะครับร่วมทาง
ครับ
ธนาคารกสิกรไทยร่วมกับเนชั่นกรุ๊ปนะครับ
ครับ
ได้มาจัดกิจกรรมปั่นจักรยานที่จังหวัดน่านเรานะครับเพื่อรักษาวัฒนธรรมนะครับแล้วก็ บำรุงโรงพยาบาลครับหาเงินบำรุงโรงพยาบาลด้วยนะครับเป็นการช่วยเหลือด้านสุขภาพของพี่น้องชาวจังหวัดน่านด้วยครับ
ครับ ครับนี่ครับ ทักทายกันมาอย่างคึกคักเลยนะครับ สวัสดีจากอุบลสวัสดีจากนาโกย่าญี่ปุ่นสวัสดีจากประเทศลาวอากาศหนาวไหมครับผู้ว่ารายงานหน่อยอากาศหนาวไหมครับ
ก็เย็นนะครับเย็นสบายสำหรับคนภาคกลางนะครับ
ครับ
แต่คนน่านเขาบอกว่าอาจจะร้อนไปหน่อย
นี่สิคนน่าบอกเอ๊ะปีนี้ไม่หนาวเท่าที่ควรใช่ไหมครับ
ไม่หนาวครับไม่หนาวเท่าที่ควรครับ
ครับปกติมันเป็นยังไงอากาศที่นี่
ที่ทุกที่จะเย็นนะครับจะเย็นมากๆแล้วก็จะมีหมอก นี่ช่วงนี้นี่จะเข้าหน้าร้อนแล้วครับ
อืมครับ
จะเข้าหน้าร้อนแล้วนะครับ
นี่เขาหน้าร้อนหน้าร้อนนี่น่านก็ร้อนหน้าดูเหมือนกันนะครับ
กลางวันจะร้อนครับกลางวันจะร้อนหน่อย
อืมอืม
นะครับมันเป็นเมืองภูเขา
น่านตอนนี้พยายามเป็นจุดของนักท่องเที่ยวมีการสร้างกิจกรรมอะไรให้น่าน ยิ่งเพิ่มให้คนมาเที่ยวที่นี่ครับ
คือเรายังคงรักษาวัฒนธรรมเดิมๆเอาไว้นะฮะเราไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปในทางที่เป็นสากลนะครับเราคงรักษาวัฒนธรรม
ครับ ครับ ยังเป็น slow life อยู่
ใช่ครับใช่ครับยังมีวัฒนธรรมเป็นโบราณนะครับมีวัดวาอาราม
อืม
นะครับผู้คนยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับชีวิตไม่เร่งรีบ
ครับ ครับ
นะครับ
อืม
สบายๆ
ครับอืม
นะครับชื่นชมกับธรรมชาติไปครับ
อืมครับ แต่ขณะเดียวกันก็มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน
ใช่ครับใช่ครับ
อืมครับครับแล้วก็ทำให้ใครที่มาเที่ยวจะรู้สึกเลยว่าที่นี่ ไม่พลุกพล่านที่นี่ชีวิตยังเป็นแบบเดิม
ครับ ครับ
ยังผู้คนยิ้มแย้มแจ่มใสอบอุ่น
ครับ ยังหาได้ครับในชีวิตที่ สบายๆนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นกันเอง
ครับ
นะครับต้อนรับขับสู้จะเป็นอย่างดีนะครับ
ครับ วันเย็นนี้ท่าน สมเด็จพระเทพท่านจะเสด็จ
ใช่ครับ ก็ในช่วงนี้ก็เป็นมหามงคลของชาวจังหวัดน่านนะครับที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับจะเสด็จมาประทับแรมที่จังหวัดน่านนะครับตั้งแต่วันที่5ถึงวันที่10นะครับวันนี้จะเป็น วันแรกนะครับที่พระองค์จะเสด็จมาครับ
ครับแล้วก็จะมีการสัมมนาเป็นหัวข้อเรื่องรักป่าน่าน
ใช่ครับใช่ครับแต่วันพรุ่งนี้
ครับ ส ภาพของป่าน่านล่าสุดที่ท่านผู้ว่ามาถึงเนี่ยผู้ว่าสำรวจแล้วเป็นยังไงครับ
ในสภาพเดิมๆที่เรารู้จักกันว่าน่านเป็นภูเขาหัวโล้นเนี่ยนะครับตอนนี้ก็สภาพก็ดีขึ้นนะครับมีหลายฝ่ายนะครับตระหนักนะครับมีหลายฝ่ายเริ่มที่จะ
ครับ
คืนผืนป่าให้กับทางราชการ
ครับ
นะครับหลายฝ่ายก็มาร่วมกันปลูกป่า นะครับแต่ที่สำคัญคือพี่น้องเนี่ยมีความเข้าใจรักและหวงแหนป่ามากขึ้น
ครับ ครับ
นะครับก็ลดพื้นที่การปลูกข้าวโพดลงนะครับแล้วเราก็พยายามหาอาชีพอื่นนะครับเสริมให้เขาไป
ครับ
นะครับเพื่อชดเชยกับการที่เขาได้สละพื้นที่คืนมาให้กับธรรมชาติครับ
ครับน่านนี่เป็นต้นน้ำให้กับแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะครับ
40-45% ครับ
ใช่ครับ ฉะนั้นเราจะต้องปกปักรักษาป่าน่านให้ดีมิฉะนั้นคนกรุงเทพและคนจังหวัดต่างๆตลอดทางที่ลงไปนี่จะได้รับผลกระทบนะครับ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่เราพยายามสร้างระบบนิเวศนะครับเพื่อให้น้ำเนี่ยได้คงมีอยู่ตลอดไปครับ
ครับก็เป็น บรรยากาศสดๆนะครับเช้าวันนี้ที่ ข่วงน่านแล้วก็ให้เห็นวัดภูมินทร์ ประวัติศาสตร์นี่ครับบรรยากาศที่เราเห็นอยู่ขณะนี้นะครับนี่ท่านผู้ว่ายืนอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับให้เห็น รอบด้านมีความคึกคักเป็นอย่างยิ่งเข้าใจว่าวันนี้จะมีนักปั่นจักรยานเป็นพันเลยนะครับ
เป็นพันครับน่าจะเกินพันแหละครับวันนี้นะครับ
อ๋อ
เพราะทุกคนชอบฮะในการออกกำลังกายเช้าๆแบบนี้นะครับ
ใช่
ครับ
ที่นี่เขาบอกท้าทายมากปั่นเนี่ยมันจะมีเนินขึ้นไปด้วยจุดหนึ่ง
ใช่ครับเนินที่
ท่านผู้ว่าลองให้ยัง
ลองแล้วหลายครั้งแล้วครับ
<laughs> ไหวไหมไหวไหมสบาย
สบายสบายครับ
สบายเลยนะ
มันเนินไม่สูงฮะเนินสบายสบายครับ
เนินไม่สูงเลยนะครับใช่เพราะว่าผู้คนที่มาปั่นที่นี่บอกว่าที่นี่สนุกมากปั่นเพราะว่า เป็น จุดที่มีเป็นเนินสูงมันไม่ใช่ราบเรียบเหมือนกับบางจังหวัดนะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับก็ไม่ใช่เนินสูงมากด้วยนะครับมันเป็นเนินธรรมดา
ครับ เราเรื่องวัดภูมินทร์อีกทีครับเผื่อคนที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยวัดนี้มีประวัติที่ ยาวนานและก็ลุ่มลึกมีภาพวาดที่จารึกไปทั่วโลกเลยนะครับวัดภูมินทร์ที่เรายืนอยู่ข้างหน้านี้ครับ
ครับ อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่ามันเป็นวัดที่เก่าแก่โบราณนะครับสมัยอยุธยา
ครับ
นะครับ แล้วก็ ได้รับเกียรติจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ
ครับ
ได้ประดับเป็นธนบัตรใบละบาทสมัยเมื่อ เรายังเด็กๆกันแล้วครับ
ใช่
นะฮะถ้าหลายคนเดินไปถ้ามีใบธนบัตรเก่าๆนะลองไปพลิกดูนะครับด้านหลังก็จะเป็นวัดภูมินทร์
อ่า
นะฮะ
ครับ
ครับ
ข้างในมีภาพวาดที่
มีภาพกระซิบรัก
โด่งดังมากกระซิบรัก
บรรลือโลกบรรลือโลก
บรรลือโลกเลยนะครับ
ครับผมปู่ม่านย่าม่านครับ
เยี่ยมนะครับ นะครับเนี่ยผมจะพาไปสนทนากับใครต่อใครหน่อยนะครับนี่คือนักข่าวหัวเห็ดประจำน่านใช่ไหมไหนลองเล่าให้ฟังอยู่ชีวิตเป็นนักข่าวของน่านมายาวนานเท่าไหร่แล้วครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
20 กว่าปีแล้วครับ
20 กว่าปีทำข่าวน่านนี่อะไรเป็นข่าวที่สำคัญที่สุดในช่วงนี้
ในช่วงนี้ก็คือ การปั่นจักรยาน ปั่นบุญ
อ่าฮะ
ปั่นรักน่านปั่นบุญในของเนชั่นในวันนี้ครับผม
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่ของเนชั่นร่วมกับกสิกรที่มาร่วมที่จังหวัดน่าน
ใช่ครับแล้วก็จะ
<coughs> และครั้งนี้ก็พิเศษก็คือซื้ออุปกรณ์การแพทย์ให้กับโรงพยาบาลน่านครับ
โรงพยาบาลน่านเลย
ซึ่งโรงพยาบาลน่านยังขาดแคลนเครื่องมือเหล่านี้
อ่า
เป็นอย่างมากครับ
ครับ
ก็ ดีใจครับที่ เนชั่นได้ร่วมกับ กสิกรไทยเนี่ยแล้วก็อีกหลายหลายบริษัทที่มีจิตกุศล ซื้ออุปกรณ์การแพทย์ที่มีความสำคัญกับประชาชนของจังหวัดน่านเนี่ยครับ
ดีมากเลยครับดีมากครับนี่คือบรรยากาศครั้งที่ตื่นเช้าไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยส่วนไหนของโลกนะครับนี่มาจากแคลิฟอร์เนียใช่ไหมครับคุณนวรัตน์นี่คุณนวรัตน์จากแคลิฟอร์เนียนี่มา เที่ยวน่านกับผมได้เลยนะครับและนี่คือบรรยากาศเห็นไหมครับว่าเนี่ยทุกคนตื่นเต้นกันขนาดไหนถ่ายรูป แสดงถึงความคึกคักนี่ครับดูชุดนี้สวยมากเลยครับมาจากไหนครับ
ก็ จากนครปฐมครับ
ฮะ
นครปฐม
โอ้โหนครปฐมมาถึงนี่เลย
ครับ
มากันกี่คนครับ
มาสามครับ
3 คนเลย
ครับ
ไปเที่ยวไปทั่วโลกทั่วประเทศไทยเปล่าเวลาไปปั่นจักรยาน
ก็เกือบทั่วครับ
เหรอ ที่ไหนมีเราไปที่นั่นเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
แล้วปกติ
มาเนชั่นกี่ครั้งแล้ว
มาครั้งแรกครับ
อ๋อนี่ครั้งแรกเหรอ
แล้วรู้ข่าวนี้จากไหนครับ
เว็บไซต์
รู้ข่าวนี้จากเว็บไซต์แล้วสมัครเลยแล้วทำไมถึงแล้วปั่น จากนครปฐมมาที่นี่เปล่า
เปล่าครับ
แล้วปกติปั่นข้ามจังหวัดไหม
ก็มีบ้าง
แต่ สนุก
สนุกครับ
แล้วที่นครปฐมมีกิจกรรมปั่นเยอะไหมครับ
มีเยอะครับ
มีบ่อยไหมครับ
มีอยู่เรื่อยๆครับ
อ๋อฮะชุดนี้สวยครับนี่ชุดนี้สวยนี่
ครับ
นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มาเข้ามาด้วยกันเลยก็ได้
นี่ครับ
น้อยแหละ
<laughs> นี่ครับผมกำลังทำ Facebook Live ให้ คนได้ติดตามตื่นเช้าขึ้นมาครับ ไม่ว่าจะอยู่เมืองไทยหรืออยู่ ต่างประเทศจะได้เห็นบรรยากาศนี่ครับของการเตรียมงานปั่นรักป่าน่านปั่นบุญครั้งที่2นะครับสวัสดีครับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลน่านนะครับสวัสดีครับคุณหมอภราดรนะครับ
ครับสวัสดีครับครับ ครับ
นี่ครับแล้วก็ท่านนายกเทศมนตรีน่านนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ
แนะนำหน่อยเพราะว่าคนดู Facebook Live จากทั่วโลกจะได้รู้จักท่าน
ครับผมสุรพลเทียนสูตรนายกเทศมนตรีเมืองเก่าน่านครับเมืองเก่าที่มีชีวิตครับ
เมืองเก่าที่มีชีวิต
ยินดีต้อนรับนะครับ
นะครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมนายแพทย์ภราดรมงคลจตุรงค์ครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลน่านครับ
โอเควันนี้กิจกรรมนี้เพื่อจะมาระดมทุนช่วยโรงพยาบาลน่านด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับโดยปกติแล้วทางโรงพยาบาลน่านขณะนี้เรามีเตียงนะครับทั้งหมดเนี่ย502เตียงครับ
ครับ
แล้วก็มีผู้มารับบริการเนี่ยที่ผู้ป่วยนอกประมาณวันละ 1,500 คนผู้ป่วยในนะครับนอนที่โรงพยาบาล
อ๋อ
วันละ450คนครับต่อวันครับ
ครับ
ครับในกิจกรรมวันนี้นะครับก็โดยปกติแล้วเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยก็ได้ จัดสรรนะครับงบประมาณนะครับในการ จัดซื้อเครื่องมือแพทย์และอุปกรณ์ทางการแพทย์เนี่ยให้แก่โรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขทุกปีนะฮะ
ครับ
แต่เนื่องจากว่าปริมาณมันอาจจะไม่สมดุลกับทางด้านของผู้มารับบริการที่มีจำนวนมากครับ
หมายความว่าตอนนี้ความต้องการมีมากกว่า
ก็เลยจะนำ ใช่ครับ
ที่เราจะสามารถให้ได้ในแง่อุปกรณ์หรือในแง่เตียงครับ
ใช่ครับ ในแง่ของทั้งสองเรื่องเลยนะครับ
ด้วย อ๋อ
และทั้งสองเรื่องครับแต่ว่าเป็นเรื่องของอุปกรณ์เนี่ยมากกว่านะฮะ
อ๋อครับ
ในจำนวนเตียงของเราตอนนี้เนี่ย502เตียงนะครับเรามีอัตราครองเตียงที่ 90% ครับ
90% ทุกวันโดยเฉลี่ย
ทุกวันโดยเฉลี่ยโดยที่ 10% นี้เนี่ยเอาไว้สำหรับเผื่อในเรื่องของภัยพิบัติต่างๆด้วยครับ
อุปกรณ์อะไรที่ขาดแคลนที่สุดครับ
ตอนนี้นะครับถ้าเป็นเรื่องของอุปกรณ์ที่มีความขาดแคลนเนี่ยก็จะเป็น2อุปกรณ์ครับอุปกรณ์ตัวที่1ครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของเครื่องติดตามการทำงานของหัวใจนะครับและก็สัญญาณชีพอัตโนมัติครับ
อ๋อครับ
ซึ่งเครื่องมือตัวนี้เนี่ย วิธีการก็คือว่าถ้าเกิดว่ามีผู้ป่วยวิกฤตนะครับ
ครับ
ที่เข้ามาที่แผนกห้องฉุกเฉินหรือว่าผู้ป่วยเนี่ยเพิ่ง
ครับ
ทำการผ่าตัดนะครับจากห้องผ่าตัดเนี่ยเวลาเราจะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเนี่ยเข้ามาที่ห้อง ICU นะฮะ
ครับ
ก็จำเป็นจะต้องมีเครื่องมือตัวนี้ครับในการติดตามนะฮะ ผู้ป่วยนะครับในการติดตามสัญญาณชีพต่างๆครับของผู้ป่วยครับ
ครับ เยี่ยมเลยครับฉะนั้นวันนี้เรามานอกจากออกกำลังกายระดม พลังของนักปั่นกว่าพันคนก็ยังช่วยกันปั่นบุญด้วย
ปันบุญด้วยครับ
ปั่นจักรยานมาปั่นบุญนะครับ
ใช่ครับ
<laughs> ครับ
ครับ
ท่านนายกอยู่ที่นี่นานแล้วผมมาหลายครั้งเจอท่านนายก
ครับ
พาเที่ยวหน่อยเพราะว่าพุทธ
ครับ ที่นี่นะที่จุดที่เรายืนอยู่นี่คือเมืองเก่าที่มีชีวิตเมืองมงคลคนใจดีนะครับตรงนี้คือสี่แยกสายบุญเราจะเห็นว่ามีวัดรอบตัวเมืองเราเลยนะครับ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็แสดงให้เห็นถึงความเป็นอัตลักษณ์ของน่าน
ครับ ครับ
คำว่าเมืองเก่าที่มีชีวิตก็คือไม่ใช่เพียงซากโบราณสถานแต่เป็นเมืองเก่าที่ใช้งานมา600
ครับ
กว่าปี
มีชีวิตชีวามีวัฒนธรรม
วัฒนธรรมสอดแทรกอยู่
มีวิญญาณ
แล้วก็ชุมชนก็มีส่วนร่วมในการที่จะดูแลรักษาและต้อนรับนักท่องเที่ยว
ครับ
บริเวณนี้เราเรียกว่าในเขตเทศบาลคือห้องรับแขกของจังหวัดเลย นะครับ
ในเขตเทศบาลคือห้องรับแขกของจังหวัดเลย
ห้องรับแขกของจังหวัดพี่น้องประชาชนจะมีส่วนร่วมในการรักษาความสะอาดดูแลบ้านเมืองให้สวยงาม
ครับ
นะครับจะไม่มีการตากผ้าหน้าบ้านไม่มีอาการเอาถังขยะวางกระเกะระกะ
ไม่มีนะเราจะไม่เห็นการตากผ้า
นะฮะเราจะเห็นชัดเจนเลยนะครับ
อ๋อครับ
และพื้นที่ตรงนี้เนี่ยท่านก็ไม่ต้องห่วงว่าเวลามาน่านแล้วจะไม่มีอาหารทาน
ครับ
เพราะว่าตรงนี้คือห้องอาหารขนาดใหญ่ของจังหวัดน่าน
<laughs>
แล้วก็พี่น้องประชาชนก็จะขายของตรงถนนคนเดิน
ครับ
ท่านก็สามารถที่จะซื้อกับข้าวมานั่งกินข้าวที่ข่วงเมืองที่หัวใจของคนเมืองน่านนะครับนั่งในหัวใจของคนเมืองน่านเลยแล้วก็ทานอาหารไปดูวัฒนธรรมการแสดงไปดูวัดวาอารามที่สวยงามเวลากลางคืน
ครับ อ๋อเยี่ยมเลยครับ
นะครับแล้วเสร็จแล้วก็มีสตังค์เหลือเยอะก็ไปเดินจับจ่ายซื้อของ
อ่าฮะ
เพื่อสร้างเศรษฐกิจของคนจังหวัดน่าน
ครับ
วันนี้คนที่อยู่ในป่าก็จะออก มาเพื่อหารายได้จากการท่องเที่ยวบ้างมาช่วยกันดูแลรักษาป่าให้เป็นต้นทุนน้ำที่
อืม
ช่วงนี้นะคะต้องขอเรียนเชิญให้แขก
สำคัญของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดน่าน
ครับ
ผู้มีเกียรตินะคะได้ร่วมกันถ่ายภาพ
แล้วก็คนทั่วทั้งประเทศได้มีโอกาสใช้น้ำ
เป็นที่ระลึกกันบนเวทีนะคะขอเรียนเชิญคุณ
ไปจนถึงกรุงเทพมหานครนะครับ
ครับ
แม่น้ำน่านนี่เป็นถือว่าเป็น1ใน 4 ของแม่น้ำสายสำคัญ
ไพศาลวิมลรัตน์ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดน่านค่ะ
ถูกต้องครับ
ขอเรียนเชิญคุณวรกิติ
ของแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ
ศรีทิพากรค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านค่ะ
นะครับเราก็จะเห็นชัดเจนเลยว่าป่าต้นน้ำ
คุณสุรพลเทียนสุขนายกเทศมนตรีเมืองน่าน
ป่าต้นน้ำนี่ประมาณ 6 ล้านไร่
ครับ
6ล้านไร่นี้
คุณวศินทร์วณิชวรนันท์ประธานกรรมการบริหารบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกสิกรไทยจำกัดค่ะ
นะครับ6 ล้านไร่นี้นะเป็นแหล่งผลิตน้ำที่สำคัญของ 40% ของแม่น้ำเจ้าพระยา
คุณสุทธิชัยหยุ่นผู้ก่อตั้ง
นั่นสิครับ
แล้วก็เป็นสำคัญที่สุดก็คือ
เนชั่นกรุ๊ปค่ะ
คุณวีรสิทธิ์สินเจริญกุลกรรมการและกรรมการบริหารบริษัทศรีตรังแอนด์โกร
90 กว่าเปอร์เซ็นต์ ของเขื่อนสิริกิติ์ก็คือแหล่งน้ำที่มาจากจังหวัดน่าน นะครับพื้นที่จังหวัด
ครับ
อินดัสทรี
น่าน
ฉะนั้นคนกรุงเทพจะต้องรู้นะว่าเป็น
จำกัดมหาชนค่ะ
คุณยุทธนาถสิงห์เจริญกุล
หนี้บุญคุณคนน่าน
เราไม่ได้ถือว่า
อย่างยิ่ง
Strategic Branding Executive นะคะบริษัทศรีตรัง
เป็นหนี้บุญคุณก็ได้แต่ขอการมี
ไม่
แอโกรอินดัสทรี
ส่วนร่วม
มีน่านคนกรุงเทพลำบากเอา
จำกัดมหาชน
คุณ
ง่ายๆ
เรารักษาทั้งคุณภาพน้ำ
อดิศักดิ์ไพศาลรุ่งพัฒนากิจประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเนชั่นบรอดแคสติ้งคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน
ปริมาณน้ำนะครับ แล้วก็ควบคุมปริมาณน้ำให้ไปอย่างพอ
ใช่
คุณธนา
เพียงท่าน
ใช่ถ้า
จันทวิโรจน์
จะได้ใช้ได้อย่าง
ต้นน้ำแย่ปลาย
ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร
ครับ
น้ำก็มีปัญหาแน่นอน
บริษัทเนชั่น
และป่าเองเนี่ยเป็น
อินเตอร์เนชั่นแนลเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดมหาชน
เหมือนเขื่อนหรือว่าแหล่งเก็บน้ำ
คุณชูชาติเพชรนำ
ถูก
ธรรมชาติ
ชัยประธาน
ต้อง
เพราะฉะนั้นมันจะดูดซับน้ำไว้แล้วก็ไปออกที่ตาน้ำซับ
กรรมการบริหารบริษัทเมืองไทยลีสซิ่งจำกัด
แล้ว
ถูกต้อง
มหาชนค่ะ
หลอมรวมเป็นลำห้วยลำเหมืองครับ
พลตำรวจตรีมนตกแสงจำนงผู้
เยี่ยมเลยครับขอบพระคุณท่านนายก
ขอบคุณครับ
บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่านค่ะ
เทศมนตรีครับครับ นี่ครับกำลังจะเข้าสู่พิธีกรรมนะครับ
พันตำรวจเอกประยูรชำนาญคงผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองน่านค่ะ
วันนี้เช้านี้ผมพาพวกเรา Facebook Live มาเที่ยวถึงน่านนะครับนี่คือวัด
พันตำรวจเอกชูเกียรติภูกาบพลอยผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรภูเพียง
ภูมินทร์ และยังไงเดี๋ยวเริ่มปั่นจักรยาน
ดรถนอมวงศ์แต้ไพศิษฐ์พงษ์และคุณสิริวัลอินทร
ถ้า สดมาได้ก็จะสดครับช่วงนี้พักก่อนสวัสดีนะครับ
กาธรชัย
ช่วยกันแชร์เยอะๆเลยนะครับ
รองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท